สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีดิ
ฮะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอยู่กับผม xcrosz แล้วก็โอปอโคนี่
เย้
ตามชื่อคลิปเลยวันนี้ผมจะพาโอปอมาเล่นไพ่ มันคือ Legends of Runeterra ขอข้ยับกล้องแป๊บหนึ่งนะ
เย้ วู
เชื่อว่ามันจะบังแน่นอนนะครับ เงียบ Legend of Runeterra นะครับ ก็จะเป็นเกมการ์ดที่เล่นได้ทั้งคอม iOS แล้วก็ Android
ใช่ ในมือถือก็เล่นได้
ใช่ ซึ่งวันนี้ผมจะมาหนึ่งหนึ่งกับโอปอ
เฮ้ย
เออ ท้าหนึ่งหนึ่งเลย คือเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเราไปท้าเธอแบบเกมยิงอย่างเงี้ย เธอก็สู้เราไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
โอ้โห
ใช่ป่ะคือแบบมันไม่แฟร์ว่าเธออ่อนดอย เราก็เลยแบบว่าจะหาเกมที่หนึ่งหนึ่งกับเธอได้โดยที่เธออ่ะไม่ต้องใช้ทักษะการยิงเลยแค่แค่หัวสมอง
ขี้โม้มาก
ซึ่ง Legend of Runeterra นั่นแหละเหมาะที่สุดแล้วการเล่นหนึ่งหนึ่ง
ได้จัดไป
กติกาในวันนี้เขามีรางวัลให้
อะไรหรอ
ถ้าเกิดว่าเธอชนะเขา เขาจะซื้ออันนี้ให้เธอ
เออ อะไรอ่ะ
เนี่ย เธอเห็นไหม
โอ้ย
กระดานมันก็จะแบบแบบว่าสามารถเปลี่ยน skin ได้เห็นไหมแล้วมันมีหลาย
น่ารักอ่ะ
นี่แล้วมันมีหลายอย่างมากเลยดูดิ
เฮ้ยเอาวันนี้
เฮ้ยคุณเลือกได้ไง คุณยังไม่ชนะเลย
ไม่เอาเขาจะเอา
นี่นี่อันนี้ก็สวยเห็นไหม
ถ้าเขาแพ้เขาก็ต้องได้
ถ้าแพ้เธอก็ไม่ได้
ไม่เอาเขาจะโกรธเขาจะงอนด้วย
แล้วอย่างนี้มันจะแข่งกันทำไมไปทำไมวะเนี่ย เนี่ยเราก็จะซื้อบอร์ดให้เธอเว้ย อันเนี้ยอันอันนี้คือกระดานเอาไว้ให้เล่น
แพงเปล่าเท่าไหร่
ไม่แพงหรอก เดี๋ยวเราจะเติมเงินซื้อให้เธอเลยเว้ย แล้วก็แบบว่าพวกหลังการ์ดพวกเนี้ย
เฮ้ย หลังการ์ดเหรอ
เนี่ย ใช่หลังการ์ดเนี่ย
อุ้ยโคตรสวยเลยอ่ะ
เราก็จะซื้อให้เธอ ถ้าเธอสามารถชนะเราได้
อุ้ยอยากได้อันนี้อ่ะ
อันนี้เขาเรียก Miss Fortune แล้วก็มี emote ด้วยแบบว่าเวลาเราชนะฝั่งตรงข้ามเราก็จะถมถุยด้วยกันใช้อันนี้
โอ้ อ๋อ แบบว่าเยาะเย้ยใช่ไหม
Easy ใช่แล้ว
ได้เลย
อ่า แล้วก็แบบว่ามีเลือกสัตว์เลี้ยงด้วยเห็นไหม
เฮ้ยน้องแมวน่ารักมากเลยอ่ะ อยากได้
นี่มันมันก็จะอยู่ข้างๆตรงนี้เห็นไหม
เอาเอา
นี่ มีหลายตัวให้เลือกเลย
เอา
ซึ่งถ้าเธอชนะเขาเนี่ยเขาจะซื้อให้หมดเนี่ยตามที่เธออยากได้
โห
เท่านั้นยังไม่พอนะ เธออยากได้อะไรนอกเกมเขาจะซื้อให้หมดเลย
จริงเหรอ
จริง
กระเป๋าชาแนลได้ปะ
ได้ถ้าเธอชนะเขา
โอ้โห จริงเหรอวะเธอ
ใช่แต่ว่าขอเก็บเงินก่อนปีหนึ่ง
โอ้โห ได้เขารอได้ แล้วการ์ดอ่ะ
การ์ดมันก็เป็นแบบไอ้นี่ อันนี้คือเอาไว้ craft การ์ดที่เราอยากได้เฉยๆ ไม่มีอะไร
อ๋อ โอเคป่ะ
ใช่ ก็ Legend of Runeterra นะครับ ก็จะเป็นเกมการ์ดนะครับ ที่ตัวเกมเนี่ยตั้งอยู่ในโลกของ League of Legends
โอ้
ใครเคยเล่น League of Legends บ้าง เป็นเกม MOBA ที่อยู่บนคอม แล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวจะเปิดตัวในมือถือแล้ว
ว้า ว
อ่าซึ่งเกมนี้ชื่อว่า
น่าเล่น
Legends of Runeterra
อื
เป็นการเอาตัวละครใน
ม
League of Legends หรือ แอล โอ แอล เนี่ยเข้ามาเป็นเกมการ์ดแล้วสู้กัน
เฮ้ย
เป็นเกมเล่นแบบ หนึ่งหนึ่ง
น่าสนใจอ่ะ
นะครับ ซึ่ง แอล โอ อาร์ เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งคอม มือถือ แล้วก็สามารถเล่น cross platform กันได้ด้วย
จริงดิ
อย่างสมมติว่าเราเล่นบนคอม เธอเล่นบนมือถือเราเราก็เจอกันได้
นี่ เฮ้ยคนล้ำอ่ะ
ใช่ ซึ่งเราแอบโหลดเกมไว้ในโทรศัพท์ให้เธอแล้ว เราก็เปิดให้แล้วเนี่ยเห็นไหม
นี่ไงมาแล้วนะครับ
ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android
ว้าว
ป่ะ ผมจะท้าสู้โอปอก่อน
เฮ้ย
มาส่งคำท้าสู้ไปแล้ว กดยอมรับมา
มาครับ เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
ซึ่งตัวเกม แอล โอ อาร์ เนี่ย เราก็จะสามารถสร้าง deck ด้วยแชมเปี้ยนได้
อืม
แชมเปี้ยนก็คือไอตัวที่มันขึ้นหน้า deck เราเนี่ย อันนี้เขาเรียกแชมเปี้ยน ซึ่งใน deck หนึ่งไม่จำกัดว่าจะมีแชมเปี้ยนกี่ประเภทหรือกี่ตัว แต่ว่าการ์ดมันห้ามซ้ำเกินสามใบ
อ่าฮะ
อ่า เราสามารถจัด deck มาสู้กันได้ ซึ่งก็จะมีตัวละครใหม่ที่คุณชื่นชอบนะครับ จาก แอล โอ แอล นะ แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีสไตล์และความได้เปรียบในกลยุทธ์เนี่ยแตกต่างกัน
ว้าว
นะสามารถได้การ์ดฟรีจากการเล่นนะครับ หรือว่าซื้อการ์ดที่คุณชื่นชอบจากร้านค้าได้ โมเยอะแล้วไปเจอกับโอปอเลยดีกว่า
อืม เขาขอเลือกเด็กก่อน
ไหนเธอจะเล่น deck อะไรหยิบมา
อันไหนดีอ่ะ
อืม ของเธอเหรอ ไม่รู้สินะ ชอบตัวไหนอะตัวนี้ก็เก่งนะ
อ่าได้เลย
ผมจะไม่เอา deck ที่แบบว่าเก่งๆมาเล่นกับโอปอ เดี๋ยวมันจะหาว่าเป็นการรังแกเกินไป ผมจะเอา deck แบบเริ่มต้นมาเล่นกับโอปอนะครับ ตลอดปี สองพันยี่สิบ เนี่ย Riot ก็จะปล่อยเซตภูมิภาคและตัวละครเพิ่มให้กับเกมนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม
เฮ้
ผมบอกเลยว่ามีอัปเดตกันยาวๆ
ย
ซึ่งเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นแบบละเอียดเนี่ย เขาจะมีสอนให้ตั้งแต่เริ่มเล่นเลย คุณสามารถโหลดเกมมาแล้วก็เล่นได้เลยครับ เป็นเกมเล่นฟรีนะ ย้ำว่าเล่นฟรีนะครับท่านผู้ชม เล่นได้ทุกคน โอเค ผมจะไม่อธิบายวิธีการเล่นมากละกัน ถ้าเกิดว่าคุณอยากเล่นเป็นต้องลองโหลดมาเล่นเอง
ใช่แล้ว
เดี๋ยวนะคือ
เล่นง่าย
คือเขาเล่นบนคอมแล้วเธอก็เห็นการ์ดเราหมดเลยว่ามีอะไร
ใช่เขาก็จะแอบดูเธอหมดเลย
จัดไปอ่อนให้
โอ้โห
ดูดิว่าเธอจะเอาชนะเขาได้หรือเปล่า
เธอได้เธอเธอได้เสียเงินแน่นอนไม่ต้องห่วง
ก็มาดิครับ รอบที่หนึ่งเริ่มแล้วครับผม โอปอเป็นฝ่ายลงการ์ดก่อน <laughs> มีแอบ มีแอบ ขอขยับกล้องลงนิดนึงนะฮะ ผมขอเอากล้องไว้ทางขวาดีกว่าท่านผู้ชม เพราะว่ามันไม่ไม่บังน้อง น้อง น้องตัวสีขาว อ้าว เธอ เธอฮิวตัวเองทำไมอ่ะ เลือดเธอยังไม่ลดเลยอ่ะ
เธอเขาใช้การผิดนะ
เรียบร้อยเสียไปเลยหนึ่งเธอนี่ เขาลงตัวนี้เลย Black Market Merchant นะครับ เขาบอกว่า
เฮ้ยอย่าพึ่ง
เขาไม่มี เนี่ย ไม่มีการ์ดเล่นก็เลยลงไป
โอ้
อ่ะ โจมตี
เขาใช้การ์ดผิดอันน่ะ
สอง damage
เฮ้ยเธอใจเย็นด
คุณเห็นิด้านซ้ายนี้ไหมครับ เลือดเริ่มต้นเนี่ยก็จะเริ่มที่ ยี่สิบ ถ้าเกิดว่าใครเลือดลดเป็นศูนย์ก่อนคนนั้นก็แพ้ง่ายๆเลย เอฟเฟกต์ของการ์ดแต่ละใบก็อ่านเอา เพราะว่าเขาแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่มีนะ แต่ล่าสุดอัปเดตมีภาษาไทยแล้วครับ
โดนแน่
ไหนจะทำอะไรเขาหุยเธอใช้การ์ดอะไรอ่ะ เธอทำให้เขาเอาการ์ดกลับขึ้นมือเหรอไร้กาด หัวละ
นี่สติกเกอร์เยาะเย้ย
ไหนไหน เยาะเย้ยว่ะ นี่เขามีอันนี้ ดูดูดูดีนี่ดีใส่รัวๆโบกมือให้
เฮ้ยนี่นิสัย
ลงมาเลยมิสฟอร์จูนบอกเลยว่าตัวนี้เก่งมาก เป็นแชมเปี้ยนใน League of Legends ด้วย
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ยอย่าขี้โกงดิ
อ่ะอ่ะอ่ะเขายังไม่โจมตีเห็นว่าเลือดเธอลดและสองเดี๋ยวจะแบบห่างชั้นกันเกินไปอ่ะนะ
เออ ให้เขาตีบ้างให้เขาตีบ้างโอเคปะ
เขาก็จะแบบว่าลงการ์ดใบนี้ลงไปในสนาม แล้วก็จั่วการ์ดของเธอมาด้วยเป็นไง ขี้โกงว่ะเพราะเอฟเฟกต์ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดว่าเราลงไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย
จะฉกฉวยฉกฉวยก็คือจั่วการ์ดจากฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาหนึ่งใบ
ไอคนขี้ขโมย
ใช่แล้วก็สร้างการ์ดใบนี้มาบนมือด้วย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เอาดิ ลงดิ มีอะไรก็จัดมา
เธอจะได้รู้ว่าเราอะเอาจริง
เฮ้ย เขาลงจิงส์มาว่ะ เราต้องโจมตี
อย่าพูด
โจมตีแล้ว
ไม่
มาดีครับ มาดีครับ แน่ใจนะจะเอาตัวนี้ป้องกันน่ะ เขาว่ายอมเจ็บไปเฮ้ยเดี๋ยวจิงส์ตาย
ไม่
คือจะปล่อยให้ตัวแชมเปี้ยนของเธอตายเลยเหรอ นี่คือตัวเอกของ deck เธอเลยนะเว้ย
ก็มันเลือกไม่ได้อ่ะ
อ่ะแล้วแต่อยากตายก็จัดไปครับผมนี่ยิงใส่ไปก่อนหนึ่งดอก
อุ๊ย
อืมเป็นเอฟเฟกต์ของ Miss Fortune Miss Fortune บอกว่าทุกครั้งที่เราโจมตีเนี่ยจะสร้างความเสียหายหนึ่งหน่วยแก่ศัตรูที่อยู่ในการต่อสู้ทั้งหมดและ Nexus ของศัตรูด้วยนั่นหมายความว่ายิงเข้าเลือดได้ด้วยนะครับ
โอ้โห เป็นการที่แบบว่าโคตรขี้โกงเลย
ธรรมดาครับนี่นี่ไม่ใช่การ์ดเกรดสูงนะครับการ์ดนี้ไม่ได้แพงมากเลยหาง่ายมากท่านผู้ชมเพราะงั้นนะครับใครที่เข้ามาเล่นใหม่ไม่ต้องกลัวว่าแบบจะสู้ผู้เล่นที่เขาเล่นนานกว่าไม่ได้นะเพราะว่าเขาแจกค่อนข้างเยอะเลยเพียงแค่คุณเข้าไปทำภารกิจแล้วก็เล่นตามเนื้อเรื่อง
ใช่
ซึ่งเธอไม่ยอมไปเล่น ได้มาแค่เด็กอุ้ยพลังโจมตีสี่เลยเหรอ ทำไงดีอ่ะ
ยอมแพ้เลยยอมแพ้เลยยอมแพ้
ไม่ยอมแพ้หรอกเขาจะลงการ์ดใบนี้ไปก่อนเพื่อเอาไปป้องกันพลังโจมตีของ การ์ดที่ลงมาเนี่ยก็จะดูได้นะครับตรงนี้เป็นพลังโจมตีตรงนี้เป็นพลังป้องกันถ้าเกิดว่าเขาพลังโจมตีสี่ผมเอาตัวพลังโจมตีสองไปสู้กับเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นการบวกลบกันเห็นไหมเขาตีเข้ามาตายเลยแต่ผมมีสอง damage ผมเอาไปป้องกันเลือดเขาก็จะลดเหลือสอง
ใช่
เพื่อหักลบกันทีนี้ผมบอกเลยว่าไม่ยอมแพ้ง่ายๆผมจะ
เล่นง่ายมาก
เอาปืนใหญ่ยิงดีไหมไม่เอาดีกว่า
ต้องไปโหลดนะคะ
กดผ่านไปก่อน ซึ่งในช่วง launch ของ แอล โอ อาร์ เนี่ยก็จะมี เจ็ด ภูมิภาคนะครับ ตัวละคร ยี่สิบห้า ตัวนะ แล้วก็การ์ดเนี่ย สี่ร้อย กว่าใบเลยนะครับ การ์ดเซตใหม่อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ การ์ดนะท่านผู้ชม เขาจะลงตัวนี้ ตัวนี้ชื่อว่าเซจูนี่
เร็วเร็วเร็วอย่าลีลา
เวลาเราลงตัวนี้ไปเนี่ย เราจะสามารถแช่แข็งศัตรูได้หนึ่ง turn การแช่แข็งก็คือไม่ให้สามารถโจมตีได้นั่นเอง
อืม
แต่ว่าน่าจะสามารถป้องกันได้ หุยตัวอะไรอะพลังโจมตีแปดเลยเหรอ หุยสร้างความเสียหายหนึ่งแก่ศัตรูทั้งหมดว่ะ ขี้โกง หุย
เฮ้ยเธอ
ไม่ธรรมดานะเนี่ยอ่ะ เราจะโจมตีแล้ว จัดไป ลงมาสองตัวเลยครับผม ก็มาดีครับ ยังไง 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 คิดนาน คิดนาน เอ๊ะทำอะไรเหรอ
เฮ้ย
ทำอะไรเหรอ
ไม่รู้อ่ะทำอะไรไม่ได้สู้
การลงแบบนี้ถูกต้องแล้ว แทนที่จะเอาแปดไปสู้กับห้าแล้วตายทั้งคู่เนี่ยไม่คุ้ม เธอต้องเอาตัวที่เลือดเยอะกว่าพลังโจมตีเรามาป้องกันเว้ย ถือว่าทำได้ดี
อืม
เป็นการตัดสินใจที่เฉียบ แล้วมิสฟอร์จูนก็ตายไปอู้
ลาก่อน
นี่นี่ขอกดน้องก่อนกดน้องก่อน
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เธอก็กดได้เธอลองกดดูดิ
เฮ้ยน่ารักมากเลยเอาไปเธอเร็ว
ใครบอกเขาจะจบ เขามีนี่ warning shot อันนี้ดีกว่า make it rain
ๆโอ้เธอการ์ดโกงนี่หว่า
make it rain บอกว่าสร้างความเสียหายหนึ่งตัวให้ศัตรูทั้งสนาม
เธอแม่งโคตรขี้โกง
แล้วก็รวมถึง Nexus ของศัตรูด้วย
อุ้ยเร็
Nexus ก็คือเลือดนั่นเอง
วๆ
เรียบร้อย
โอ้ยยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
<laughs> ก็บอกแล้วชนะให้ได้
เธอไม่ยอมอ่อนให้เขาเธอกลัวแพ้เขาใช่ปะ
ไม่ได้กลัวแพ้กลัวเสียตังค์
ต้อง
กลัวโดนซื้อกระเป๋าชาแนลซึ่ง Legends of Runeterra นะครับ ก็จะเล่นได้หลากหลายภาษาเลยนะท่านผู้ชม มีทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาเวียดนาม ภาษาจีน แล้วก็ภาษาไทยครับ ไม่ต้องห่วงว่าแบบมาเล่นใหม่แล้วจะงง จัดไป ลงมังกร เธอดูมังกรเขาดิ
คือเขาการ์ดกากมาก
อย่าโทษการ์ดโทษฝีมือตัวเองดีกว่า
ไม่เหมือนกัน
ก็ลงมาดิครับ ซึ่งเกมนี้เขาจะต้องใช้การวางแผนความคิดสร้างสรรค์และความเฉลียวฉลาดในการกำหนดความสำเร็จของคุณด้วยนะครับวิเลือดหกเลยเหรอ
ใช่
เขาขอผ่าน
แต่เขาอ่ะ
จะโจมตีหรือเปล่า
แต่คือเขาโจมตีเธอเขาก็ตายเปล่า
แน่ใจ Are you sure จะตายเปล่าได้ยังไงเธอเลือดตั้งหกเขาพลังโจมตีแค่ห้าเอง ถ้าสู้กันเลือดเธอก็จะเหลือหนึ่งแต่ว่าถ้าเขาเอาตัวนี้มากันตัวนี้เธอก็ตาย โอ้อ่อนให้หน่อยอ่ะให้ให้ให้ตีทีนึงให้ตีทีนึงเดี๋ยวร้องไห้
ไม่เอาอ่ะเธอขี้โกง
ยิงใส่ปัง
โอ้โหปอตาย
<laughs> มาดิครับ ก็มาดิครับ
ปอตายแน่
นี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เราจะใช้การ์ดใบนี้เป็นการ combo กัน อันนี้บอกว่าจะดึงการ์ดของ deck ฝั่งตรงข้ามมาใช่ไหมไหนจะทำอะไรเปล่าจะทำอะไรเปล่าถ้าไม่ทำก็ผ่าน turn ไปมี mana ตั้งแปดเนี่ยตั้งสิบเนี่ย
ไม่รู้
เฮ้ยทำอะไรอ่ะเธอทำอะไรอ่ะ เออ อะไรอ่ะอัญเชิญร่าง อ๋ออัญเชิญร่างเหมือนสองร่างที่เหมือนกับพันธมิตรหนึ่งตัวทำไมไม่ก๊อปปี้ตัวเนี้ยไปก๊อปปี้ตัวกากทำไมอ่ะ
ไม่รู้
โอ้โหโอปอ
ไม่ก็แบบว่าไม่ให้มันตีฐานเราไง
ไม่เลยเอาไปสามตัวโจมตีพร้อมกัน
เขาจะสู้
แล้วไม่ป้องกันไหนหรอไม่งั้นตายนะเนี่ยสองตัวเนี้ยเนี่ยเธอเห็นรูปนาฬิกาทรายไหมรูปนาฬิกาทรายก็คือถ้าเกิดว่าจบ turn แล้วอาการพวกนี้มันก็จะสลุนสลายหายไปเธอควรจะใช้ใน turn นี้ให้มันจบ
จริงเหรอ
ใช่เพราะมันอยู่อยู่ได้แค่ turn นี้เข้าใจไหมคะ ทำอะไรอ่ะเราทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ทำมันสักอย่างหนึ่ง
อ้าวแล้ว ทำให้เลือดตัวเองลดทำไมอ่ะ เมื่อกี้เลือดเธอลดอ่ะ
จริงเหรอ
เอ อ เขาว่านะเธอต้องฝึกอีกเยอะอ่ะชนะครับโอ้โหอดของนะเธออ่ะ ชนะ
คือคือปอเล่นไม่เก่ง แต่มันอะเล่นมาก่อนหน้าปอตั้งหลายวันแล้วคือเกมมันเปิดนานยัง
นานแล้วเราก็เล่นมาสามสี่เดือนแล้ว
โอ้โหสามสี่เดือนกับอีกแค่เพิ่งจะมาเล่นวันนี้อะนะ คือคนเอาเปรียบมากเพราะฉะนั้นนะคะกระเป๋าชาแนลแล้วก็ซื้อให้เขาด้วย
แต่เห็นแก่แบบว่าเธอก็เป็นแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวซื้อให้ละกันโอเคปะไหนไหนจะเอาอันไหนเอาอันไหน
ซื้อให้เขาเลย เอากระดาน
เอาอากระดานอันไหนชอบอันไหน ชอบอันนี้
เอาอันนี้
เอานี้ใช่ไหม
ใช่
โอเค mark ไว้หนึ่งอันเดี๋ยวเติมเงินซื้อให้แล้วเอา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 สัตว์เลี้ยงตัวไหน
เอาแมว
เอาแมวเอาแมวนะ
เอาแมว
หนึ่งตัวแล้วหลังไพ่อ่ะ
อ่างไพ่เอาอันนี้
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหเหมาะกับเป็นผู้หญิงจริงๆแล้วก็
โคตรสวย ใช่แล้ว
emote เอาเพิ่มไหมเอาไว้เย้ยหยันคู่ต่อสู้
ก็เอานี่แหละผมอันนี้เอานี้เอาสีชมพู
เอาตัวไหน โอเคครบแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวจะแถมการ์ดไปให้อีกเยอะๆเลย
ได้
นี่ถ้าเกิดว่าทุกครั้งที่เราเล่นจบเนี่ยอย่าลืมมากดรับรางวัลด้วยนะ
โอ้เหรอ
ของเขาแจกเยอะมากโคตรเยอะเนี่ยดูดิการ์ดที่เขาให้แต่ละใบ
ไหน โหจริงๆด้วย
ใช่เยอะจริงแค่ถ้าเกิดว่าคุณมาช่วงแรกแล้วเนี่ยรู้สึกว่าแบบยังไม่อยากเล่นกับคนอื่นยังไม่พร้อมตัวเองยังเล่นไม่ค่อยเก่งก็ยังสามารถไปเลือก deck ไปสู้กับ
โอ้
bot ได้ด้วยนะครับหรือคุณจะทำ quest ผจญภัยก็ได้ซึ่ง quest ผจญภัยเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการเล่น quest เนื้อเรื่องนะครับเราสามารถเข้าไปเล่นได้ด้วยเหมือนกันก็จะได้ของได้อะไรตอบแทนมาหมดเลย
อืม ว้าว
ภารกิจท้าทายนะครับอันเนี้ยเราก็สามารถกดเข้าไปเนี่ยแล้วก็เข้าไปสู้กับเขาได้เลยซึ่งเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มา อี เอ็กซ์ พี เอาไปทำอะไร อี เอ็กซ์ พี เนี่ยก็จะสามารถเอาไปรับของได้นั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีภารกิจให้ทำอีกมากมายเลย
โหน่าเล่นน่ะ
เนี่ย อี เอ็กซ์ พี ที่เราได้เนี่ยก็จะมารวมอยู่ตรงนี้นะครับช่วงนี้เขาคูณด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ boost อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเห็นไหม มีหลายโหมดให้เล่นหรือว่าจะเล่นแบบลานประลองถ้า สมมุติว่าคุณไม่มีการ์ดที่ดีๆอ่ะแบบว่ายังไม่มีเงินซื้อการ์ดเยอะคุณสามารถไปเล่นในลานประลองได้ซึ่งลานประลองเนี่ยทุกคนจะไม่ได้จัด deck แบบการ์ดที่ตัวเองมีแต่เขาจะสุ่มการ์ดมาให้แล้วเราก็จัด
อ๋อเหรอ
deck จัด deck ไปเรื่อยๆแล้วก็ไปสู้กับเขา
อ๋อ
ใช่อ่ะท่านผู้ชมและนี่ก็คือ Legends of Runeterra นะครับเกมที่เล่นง่ายสบายไม่ต้องแบบใช้ทักษะยิงเยอะเกมแนววางแผนถ้าเกิดว่าใครชอบเล่นเกมแนว card battle เนี่ยผมบอกเลยว่าสนุกที่สำคัญเล่นฟรี ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปครับ ดาวน์โหลดได้ทั้งคอม iOS และ Android นะครับผมเล่นบน iPad เล่นอะไรได้หมดเลยสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวไปเติมเงินให้แฟนก่อน
ใช่แล้ว แล้วก็คืนนี้เนี่ยเธอก็ต้องมาสอนเขาเล่นด้วย
จัดไป เดี๋ยวพี่จะสอนยันเช้าเลย
เพราะว่าเขาว่าอยากเก่งขึ้น
เหรอ
เออเขาอะจะตบเธอให้ได้
ก่อนจะตบเขานะไปตบบอทให้ได้ก่อนเนี่ยบอทเนี่ย นะไปเล่นผจญภัยก็ได้เนี่ยเอาการ์ดฟรี
ได้
แล้วเจอกันครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย